LISA BLACKPINK พา MAC ก้าวขึ้นสู่อันดับ 3 แบรนด์คนชื่นชอบมากที่สุดในโลก จากรายงานของ Talk Walker กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ จากอันดับที่ 24 เมื่อปีที่แล้ว เนื่องจากการวางกลยุทธ์ใหม่ รายงานอ้างว่า MAC เห็นโอกาสในการมีส่วนร่วมกับฐานแฟนๆที่มีศักยภาพด้วยการเลือกลิซ่า นักร้องในวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีใต้ BLACKPINK ก้าวขึ้นมารับตำแหน่ง Global Brand Ambassador ผลคือ 9.2% ในการกล่าวถึง MAC และ 9.15% ในการมีส่วนร่วมกับแบรนด์ มาจากการเชื่อมโยงของ MAC กับลิซ่าซึ่งเป็นหุ้นส่วนที่คุ้มค่า เมื่อดูจากแบรนด์ MAC ที่กล่าวถึง เห็นได้ชัดเจนว่าความร่วมมือกับลิซ่ามีผลต่อแบรนด์ได้อย่างชัดเจน Talkwalker แพลตฟอร์มข่าวกรองผู้บริโภค ได้เปิดเผยรายงาน Brand Love Story ปี 2021 ซึ่งวิเคราะห์แบรนด์ระดับโลก 1,200 แบรนด์ เพื่อค้นหาแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในช่วงการระบาดใหญ่ ด้วยการเฝ้าติดตามการสนทนาบนโซเชียลมีเดีย ข่าวสารและบล็อก และด้วยการใช้การวิเคราะห์แบบฉบับของ Talkwalker ที่ระบุตัวบ่งชี้ความรักของแบรนด์ที่สำคัญ การมีส่วนร่วมที่แท้จริงที่เกิดขึ้นระหว่างผู้บริโภคและแบรนด์ ปีนี้รายงานท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด โรเบิร์ต เกสเนอร์ CEO ของ Talkwalker กล่าว ถึงกระนั้นแม้ว่าจะมีการหยุดชะงักในทุกอุตสาหกรรม และด้วยพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง โดยพื้นฐานแล้ว แบรนด์ชั้นนำ 50 อันดับแรกที่เราค้นพบวิธีที่ไม่เพียงแต่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วย เพื่อสร้างการเชื่อมถึงที่แน่นแฟ้นขึ้นของผู้บริโภค ใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ คิดค้นการเข้าถึงผู้บริโภค และได้รับส่วนแบ่งการตลาดที่สำคัญในท้ายที่สุด ด้วยรายชื่อแบรนด์ที่เป็นที่รักมากที่สุด โดยแบรนด์ความงามและแฟชั่น เช่น Huda Beauty และ MAC และแบรนด์ด้านความบันเทิง เช่น Universal Music Group และ Fortnite รายนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเมื่อเทียบกับปีก่อนๆ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าเกือบทุกแบรนด์มีศักยภาพที่จะเติบโต ต่อด้วยความรักในแบรนด์ของตนที่น่าสนใจเป็นพิเศษ คือการเพิ่มขึ้นของตลาด APAC ที่มีนัยสำคัญ เพื่อขับเคลื่อนยอดขายและเพิ่มการมีส่วนร่วม แบรนด์ต่างๆ จึงต้องศึกษาตลาดเหล่านี้ รายงานอธิบาย เราเห็นการกล่าวถึงแบรนด์ที่เพิ่มขึ้นจากภูมิภาคเหล่านี้ โดยแบรนด์ต่างๆ ได้สร้างความร่วมมือกับดาราระดับภูมิภาค ในขณะที่ภูมิภาคอื่นๆ ของโลกเปิดน้ำหนักของการตลาดควรเปลี่ยนไปที่พื้นที่อื่นๆ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอื่นๆ ได้แก่การเพิ่มขึ้นของประชาสัมพันธ์แบบเดิมๆและการตลาดด้วยอินฟลูเอนเซอร์ รายงานสรุปว่าปีที่แล้วเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายสำหรับทุกแบรนด์ ด้วยปัญหาและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในรายงานนี้เราใช้โอกาสนี้ในการเน้นย้ำแบรนด์ที่จัดการวิกฤตฝ่าพายุและออกมาพร้อมกับแนวคิดทางการตลาดที่สร้างสรรค์และเป็นที่ชื่นชอบมาก หวังว่าเราจะมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นปกติไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกแบรนด์มีโอกาสที่จะออกมาจากการวิ่งครั้งนี้ เชื่อมต่อกับผู้บริโภคอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่เป็นโอกาสที่จะคิดใหม่ วางกลยุทธ์ใหม่ และสร้างแบรนด์ทั้งหมดของเราให้เป็นแบรนด์ที่รัก และโอกาสนั้นจะได้เริ่มต้นขึ้น ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะได้ตอบกลับว่า ชอบคำว่า MAC loves Lisa เป็นประโยคที่ง่ายสั้นได้ใจความและทรงพลังมากสำหรับแฟนคลับอย่างเรา เราจำคำนี้ได้ตั้งแต่มันมีการโพสต์ครั้งแรกแล้ว แม็กก็ทำให้รู้สึกว่าแบรนด์รักน้องเหมือน MSG ที่ส่งออกมาอยู่โดยตลอดตั้งแต่ร่วมงานกัน หวังว่าน้องจะได้ร่วมงานกับแบรนด์ไปอีกนานเลย ตอนนี้แม็กกำลังเริ่มสร้างภาพจำด้วยการย้ำคำว่า MAC Love Lisa ไปกับทุกแคมเปญเหมือนที่เซรีนสร้างภาพจำให้กับลิซ่าแต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าแม็กจะทำได้ดีแค่ไหน เพราะตอนนี้ประโยค MAC Love Lisa ก็จำได้ติดหูติดตาไปละสำหรับแบรนด์และ GBA ที่ร่วมงานกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ